ทุกทีมีเธอมองมาเสมอ ทุกวันยังคงพบเจอ โอ้เธอ มาวนเวียนอยู่ในฝันทุกคืน ใจมันสั่นอยากจะรู้ Am I your heartbeat? Won't you please ตอบคำถามฉันทีอยู่ตรงนี้บทเพลงในใจฉัน ในวันที่สายลมยังคงรำร้อง Give me your love, love, love หากเธอนั้นยังมีใจ อยากให้เธอรัก รัก รักฉันเกินใคร แค่เธอมี memory มีแต่ใจมากมายตอบรับใจฉันสักหน่อย ตอบรับฉันที ทุกท่วงทำนองขับร้องออกมาเพราะเธอ ถ้าไม่ได้เจอก็คงพร่ำเพ้อเรื่อยไป ในวันที่เธอเปียกฝน ในวันที่เธอสับสน เธอยังคงอยู่ในเมโลดี้อยากให้รู้ You are my sunshine oh my อยากให้ลองเข้ามาทักทายได้ไหม หากได้ยินเพลงนี้ ในวันที่สายลมยังคงรำร้อง Give me your love, love, love หากเธอนั้นยังมีใจ อยากให้เธอรัก รัก รักฉันเกินใคร แค่เธอมี memory มีแต่ใจมากมายตอบรับใจฉันสักหน่อย ตอบรับฉันที Give me your love, love, love หากเธอนั้นยังมีใจ อยากให้เธอรัก รัก รักฉันเกินใคร แค่เธอมี memory มีแต่ใจมากมายตอบรับใจฉันสักหน่อย Give me your love, love, love Let's sing along with life. Give อยู่แล้ว เอาตามใจฉันสักหน่อย ได้ไหม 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 รู้ไหมตั้งแต่วันที่พบกันก็เกิดคำถามในใจฉันก็มีอยู่มากมายก็เริ่มจะสงสัยมีใจให้กันหรือเปล่าบางทีก็คิดคิดว่าเธอไม่สนใจ แต่พอจะรู้แล้วที่เธอไลน์มาทุกวันมาบอกกับฉันว่าคิดถึงและให้มาฟังนี้นะตอนเนี้ยคิดมานานอยู่หลายทีฉันคิดว่าฉันคิดว่าฉันเริ่มดูออก เธอมากดไลค์ส่งหัวใจให้บอก แอบให้รู้ว่าเธอยังแคร์อยู่มา follow ฉันอย่างนี้หมายความว่าไง เธอก็รู้ว่าฉันนั้นหวั่นไหว ก็รู้ละรู้ละคนที่คอยอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปไหน อยากขอบคุณจริงๆแต่หัวใจของฉันมีความหมายการอธิบายก็รู้ละรู้ละที่ที่มีวันนี้เพราะใคร เพราะเธอมีคนที่คอยห่วงใยคือเธอใช่ไหมก็คิดไว้อยู่แล้วแหละ This is Ahchoo Lego คิดว่าฉันไม่มาเช็คเพราะเห็นเธอเป็นเรื่องเล็ก Loving you this way ก็รู้แหละแค่อยากเกเรนะ เห็นเธอตั้งรูป display ถึงว่า day ไม่เคย delay ชอบที่เธอทุ่มเทนะทุกวัน you made my day ค่ะ ยิ้มให้เธอได้ฟินหัวเราะดังๆให้เธอได้ยิน เธอเท่านั้นทำให้ฉันอิน เธอเป็นฟ้าฉันเป็นเครื่องบิน yeah แกไม่รู้ไป ขอบคุณนะที่ตามดูอยู่ Keep my eyes on you Baby you คิดว่าไม่รู้หรอ เธอมากดไลค์ส่งหัวใจให้บอก แอบให้รู้ว่าเธอยังแคร์อยู่มา follow ฉันอย่างนี้หมายความว่าไง เธอก็รู้ว่าฉันนั้นหวั่นไหว ก็รู้ละรู้ละคนที่คอยอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปไหน อยากขอบคุณจริงๆแต่หัวใจของฉันมีความหมายเกินอธิบายก็รู้ละ รู้ละที่จะมีวันนี้เพราะใคร เพราะเธอมีคนที่คอยห่วงใยคือเธอใช่ไหมก็คิดไว้อยู่แล้วแหละ ก็รู้แหละก็รู้แหละ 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 รู้ละรู้ละคนที่คอยอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปไหน อยากขอบคุณจริงๆจากหัวใจของฉันมีความหมายเกินอธิบายก็รู้ละรู้ละที่จะมีวันนี้เพราะใคร เพราะเธอมีคนที่คอยห่วงใยคือเธอใช่ไหมก็คิดไว้อยู่แล้วรู้ละรู้ละคนที่คอยอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปไหน อยากขอบคุณจริงๆจากหัวใจของฉันมีความหมายเกินอธิบายก็รู้ละรู้ละที่จะมีวันนี้เพราะใคร เพราะเธอมีคนที่คอยห่วงใยคือเธอใช่ไหมก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็อ่ามา สวัสดีค่ะพวกเรา
Ahchoo ค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเนาะอ่ะเริ่มที่ฝั่งนู้นก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะแอลฟาค่ะ
แอลฟา
สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ
น้ำหวาน
สวัสดีค่ะ นีนค่ะ
นีน
และสวัสดีค่ะที่รักค่ะ
ที่รัก
ค่ะก็วันนี้ได้มาแสดงตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้น ค่ะก็เมื่อกี้นะคะเราได้แสดงเพลงใหม่ของพวกเราไปด้วยนะคะ ชื่อว่า
Give me your love
ใช่ก็คือขอความรักหน่อยนะคะวันนี้ <laughs> ค่ะแล้วก็อ่าเมื่อกี้นะคะที่เราแสดงไปก็เพลงอะไรคะ
ก็รู้แหละค่ะ
ใช่
ใช่
แล้วมีการปล่อยปล่อยยังไงบ้างฟังที่ไหนได้บ้าง
ก็เพลงนี้นะคะได้ stream บน YouTube Music แล้วก็ Joox Music แล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะก็ <laughs> อ่ะอย่ามานิดนึงนะคะอย่ามานิดนึงเนาะใกล้ๆกันนะอ่าโอเครักกันรักกันนะคะ
เออ นิดนึง
<laughs> ก็จริงๆเรายังมีอีกเพลงหนึ่งนะคะ แต่ว่าขอฝากช่องทางการติดตามก่อน
ช่องทางการติดตามนะคะ ก็คือมีเพจของพวกเรานะคะ มี Secret Twelve Family นะคะ Ahchoo แล้วก็เพจส่วนตัวนะคะ เป็นชื่อพวกเรา Ahchoo Instagram นะคะ ก็จะเป็นชื่อพวกเรา Ahchoo TikTok ก็เป็นชื่อพวกเรา Ahchoo ค่ะ
เย้ก็คือขายของก่อนนะคะก่อน
ไปติดตามกันได้นะคะ
ค่ะ แล้วก็
เรื่องของเอ่อบูธนะคะบูธของเราอยู่
อ่า ขายบูธ
ทางนู้นนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากเข้ามาคุยกับพวกเราก็อย่าลืมเข้ามาคุยเข้ามาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ เข้ามาคุยกันได้นะ
ค่ะก็อ่าขอบคุณน้ามานะคะ <laughs> ค่ะก็แล้วยังมีอีกเพลงหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเพลงที่ให้กำลังใจมากๆ ก็ไปฟังเพลงต่อไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
อ่ากระจายหน่อยกระจายหน่อย
แม้ฉันเคยหกล้มสักเท่าไหรแม้ฉันเคยพลาดพลั้งและเสียใจ แม้ฉันเคยผิดหวังและเสียน้ำตา ไม่เป็นไร ล้มแต่ฉันจะลุกขึ้นยืนใหม่ท้อแต่ฉันก็พร้อมจะก้าวไป เพราะความฝันที่ฉันจะคว้าอยู่ไม่ไกล ฉันจะไม่ยอมให้คำของใครมาขัดขวาง ฉันจะเดินต่อไปไม่ให้ใครมาหยุดฉัน จะวันพรุ่งนี้มีอาทิตย์บนเส้นขอบฟ้าที่อยู่แสนไกล จะไม่ถอยและจะสู้ไป จะไม่ยอมแพ้ ต่อให้พายุพัดพาเมฆฝนลงมาที่ฉันจะแรงแค่ไหน จะไม่ท้อใจ จะพายุนั้นหายไป ฟ้าที่ดูสดใสจะดีกว่าเดิม คนที่เคยกล่าวหาว่าฉันมา เพียงเพราะไม่ยอมแพ้โชคชะตา ฉันจะไม่สนใจในคำเหล่านั้น เสียเวลา วันและคืนเปลี่ยนผันฤดูใหม่ เราจะมีชีวิตนานเท่าไร วันเวลาที่ใช้ให้มีค่าไว้ อย่าเสียดาย ฉันจะไม่ยอมให้คำของใครมาขัดขวาง ฉันจะเดินต่อไปไม่ให้ใครมาหยุดฉัน จะวันพรุ่งนี้ยังมีอาทิตย์บนเส้ ขอบฟ้าที่อยู่แสนไกล จะไม่ถอยและจะสู้ไป จะไม่ยอมแพ้ ต่อให้พายุพัดพาเมฆฝนลงมาที่ฉันจะแรงแค่ไหน จะไม่ท้อใจถ้าพายุนั้นหายไป ฟ้าที่ดูสดใสจะดีกว่าเดิม 諦めないで進もうしかないわ。戦い続けてみせよう。雨のち晴れとまだ信じているから、輝く未来と夢待っている。諦めないで進むしかないわ。戦い続けてみせよう。雨のち晴れとまだ信じているから、輝く未来と夢は俺を待っている。
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ Ahchoo อีกหนึ่งครั้งหน่อยเล
เย้
ยสุดยอดสุดยอดมากๆค่ะน้องๆอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ Ahchoo จ๋า
จ๋า
อ้อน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 แบบพี่ๆเขาหน่อยสิลูกแบบว่าขอขอกำลังใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไปทางนู้นอีกนิดนึงดิอ่าขยับทางนี้หน่อยอ่าโอเคโอเคอ่ะอ่ะ
อ่าโอเคค่ะ หนักขวาหนักขวา
โอเคค่ะขออนุญาตอ่าโอเคค่ะอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
อ้อนยังไงอ้อนไม่เป็นน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
อันนี้อ้อนไม่เป็นใช่
อันอ้อนไม่
อ้อน
ไหมลูก
นี่ขนาดไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
อัน
นะเนี่ย
นะเออ
นี้อ้อนไม่เป็นนะคะอ้อนไม่เป็นนะคะอ่าคนอื่นดิ
อ่าคนอื่นคนอื่นอ่ะลองลองอ่ะน้องเล็กน้องเล็ก
ใครก่อนดีคะ อันน้องเล็ก
น้องเล็กก่อนเลยน้องเล็กก่อนเลย
เดินหนีเลย
ตัวจี๊ดของเรา
อ่ะอ่ะ
โอ้อ้อนไม่เป็นเลยทำไงดีคะ
เฮ้ย
ไม่แล้วเดี๋ยวอีกสองคนอ้อนไม่เป็นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะอันนี้
ไม่ได้ไม่ได้
อย่า
ก็ไม่แคชแล้วนะ
อ่ะ
ไปค่ะ
อ้าว
เอา
กลายเป็นเรา
ต่อไปเลยค่ะ
อ่ะ
ก็ไม่ได้จะมาอ้อนขอกำลังใจแต่ว่ายังไงพวกเรา Ahchoo ก็ขอกำลังใจจากพี่ๆหน่อยนะคะ
ไม่ได้อ้อนขอกำลังใจนะ แต่ขอกำลังใจหน่อยนะคะ
ไปละ
อะไรอ่ะ
งานหนักคนสุดท้ายนะคะงานหนักคนสุดท้าย
อ่ะต่อไปต่อไป
พี่ๆคะหนูขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห มือจีบกันเป็นแถวๆเลยนะตอนนี้คือมืออย่างนี้นะ
โอ้โห นี่แค่ได้ยินนี่พี่ก็ละลายแล้วอะค่ะ
โอ้ยละลายเลย
น่ารักมาก ๆ นะคะ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจ Ahchoo ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากทางเพจน้อง ๆ แล้วก็จากทาง asia idols dot com ด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยว
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวส่งน้อง ๆ นะคะ ไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ Ahchoo อีกหนึ่งครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมมาหากันที่บูธนะคะ
ขอบคุณ Ahchoo ด้วย
รักนะจุ๊บจุ๊บ